ไปดูอินโดนีเซียคุณผู้ชมคะมีเหตุดินถล่มนะคะบนเกาะสุลาเวสีทางตอนกลางของประเทศซึ่งล่าสุดเนี่ยมีรายงานตัวเลขผู้เสียชีวิตเพิ่มขึ้นนะคะอย่างน้อยๆ
อืม
สิบเก้า คนแล้ว
ครับ
ตอนนี้ทีมกู้ภัยก็ยังเร่งทำงานแข่งกับเวลานะคะเพราะว่ายังมีผู้สูญหายอีกสองคนนะคะโดยช่วงเย็นเมื่อวานค่ะมีรายงานบอกว่ามีเหตุดินถล่มที่หมู่บ้านแห่งหนึ่งในจังหวัดสุลาเวสีใต้หลังจากพื้นที่ดังกล่าวเกิดฝนตกหนักอย่างต่อเนื่องตลอดหลายสัปดาห์ที่ผ่านมาก็เลยส่งผลทำให้ดินตามไหล่เขาทรุดตัวและสไลด์ลงมาทับบ้านคน เหตุการณ์นี้ส่งผลกระทบต่อหมู่บ้านในเขตตานาโตราจามีบ้านเรือนที่ถูกทำลายไปอย่างน้อยสี่หลังล่าสุดค่ะสื่อท้องถิ่นรายงานยอดผู้เสียชีวิตว่าปรับเพิ่มขึ้นเป็นอย่างน้อย สิบเก้า คนและยังมีคนสูญหายอีก สอง คนค่ะตอนนี้ทีมกู้ภัยอยู่ระหว่างค้นหาตามใต้ซากดินโคลนถล่มทางผู้ใหญ่บ้านเองได้สั่งอพยพประชาชนออกจากพื้นที่แล้วนะคะเพราะว่าตอนนี้ยังคงมีความเสี่ยงว่าอาจจะเกิดดินถล่มซ้ำขึ้นอีกได้
อืม
โดยอินโดนีเซียก็จะเสี่ยงต่อเหตุดินถล่มแบบนี้ในช่วงฤดูฝนเนื่องจากปัญหาการตัดไม้ทำลายป่านี่คือปัจจัยหลักๆนะคะที่กระตุ้นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นรวมไปถึงฝนด้วยที่ยังตกหนักต่อเนื่องทำให้เกิดน้ำท่วมในหลายพื้นที่นะคะโดยเดือนที่แล้วที่เกาะสุมาตราของอินโดนีเซียเพิ่งจะเผชิญกับน้ำท่วมดินถล่มจนฆ่าชีวิตผู้คนไปแล้วอย่างน้อย สามสิบ คนค่ะ
ครับ